สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับของเด็กโรงเรียนบ้าน kradonkalanta เราจะมีกิจกรรมเรื่อง การ ห่มดิน โดยใช้ฟางนะครับ ขออนุญาตเก็บฟาง นะครับเพื่อนำไปคลุมดิน นะครับ บริเวณ โคกหนองนาโมเดลของโรงเรียนบ้าน kradonkalanta เอาเรามาติดตามดูกลุ่มนี้นะครับเขากำลังทำอะไรกัน นะครับ เอาให้แต่ละกลุ่มหาวิธีทำยังไงเราจะ ทำให้ฟางสูงที่สุดนะครับ ฟางสูงที่สุด กลุ่มนี้มีวิธีการยังไงเนี่ยฟุกทำยังไงถึงจะได้สูงสูงฟุก
ใส่ครับ
ฮะ
ใส่มันสูงๆครับ
ใส่เอาใส่แบบนี้
ครับ
ต้องมีเครื่องมืออะไรช่วยไหมนี่
ไม่ครับไม่
เนี่ย
ครับใส่ธรรมดา
ใส่ธรรมดาใช่ไหม นู่นอีกกลุ่มหนึ่งเขาใช้วิธีการอะไรก็ไม่รู้พอสัมภาษณ์แล้วเมื่อกี้ เขาจะใช้วิธีการเขาจะ เอาชนะให้ได้ นะ อันนี้ของกลุ่ม ขอ
เหนียว
งฟุกนะครับของไทเกอร์ กับ
ปังปอน
ปังปอนนะครับ
แฟนเขาไปสระแล้วครับ
กลุ่มนี้ เขาก็ใช้วิธีการเอาไม้ นะครับเสียบข้างๆเข่ง นะครับต่อให้สูงขึ้น นะครับต่อให้สูงขึ้น ทีนี้ปัญหาว่า เราจะขนไปได้ไหม นะ ใครกลุ่มไหนได้สูงด้วยได้เยอะด้วยนะครับ กลุ่มนี้โดยการนำของหลุยนะนี่หลุย นะกล้องนะกล้องพระเอกของเราแล้วก็วิว แล้วก็แพ็คนะครับ ทีมงานนี้ที่เข้มแข็ง นะครับเรามาลองดูว่า กลุ่มนี้ จะได้รับผลการแข่งขันเป็นอย่างไรบ้าง สัมภาษณ์แพ็คก่อนแพ็คคิดว่าจะชนะไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ กล้องคิดว่าชนะไหม
นะครับ
ชนะ กี่เปอร์เซ็นต์
100% เลยครับ
100% ความมั่นใจของกล้องนะครับ เด็ก kradonkalanta เป็นเด็กที่ขยันนะครับ เป็นเด็กที่ขยันมีความอดทนสูง นะครับว่านอนสอนง่าย นะครับ มีจิตอาสาช่วยเหลือทางโรงเรียนดีมากนะครับ พอไปถึงที่นู่นแล้วก็หาที่ตั้งนะ ตั้งให้เรียบร้อยอ๋อมีตัวช่วยอยู่ด้านหลังด้วย เด็กชาย อะไรนี่ข้างหลัง ดีมบีม นะ เหนื่อยไหมหลุย
ไม่อยู่ครับ
เหนื่อยอยู่ครับ แพ็คเหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ
เหนื่อยอ้าวสู้ไหม
สู้ครับ
สู้ครับทีมนี้ก็สู้นะครับ และด้านหลังก็เป็นทีมงานยักษ์ใหญ่ นะครับ นะของกลุ่มไทเกอร์แฟง แล้วก็ฟุกนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาช่วยกันดูมาแล้วมาแล้ว อันนี้ทีม
ไอ้ปื้มเร็วมาช่วย
B นะครับทีม B ทีม B
จะขึ้นไม่ได้ลูก
เอาช่วยกัน เอาช่วยกัน สามัคคีคือพลัง สามัคคีพลังเอา เอาทีมนี้มาแล้วทีม A นะมีวิวมีกล้องนะครับ อันนี้พวกกองเชียร์นะครับหน้าตาแบบนี้หน้าตากองเชียร์ ไปแล้วครับไปแล้วครับ เอาให้นักเรียนได้แก้ไขนะครับรู้จักแก้ปัญหา ในการที่จะ นำเอาฟางนะครับไปต่อตัวให้สูง นะครับให้สูงที่สุดนะครับ ใครสูงที่สุดคนนั้นเป็นผู้ชนะ
อะไรวะไอ้แฟงอะ
อ้าวเริ่มการแข่งขันเราจะประกอบให้เหลือตะกร้าเดียว ใคร กติกานะครับใครสูงที่สุดเป็นผู้ชนะ ใครล้มนะครับใครล้มแพ้นะครับใครล้มแพ้ นะครับ ให้เอาไม้ให้เอาอะไรก็ได้มาช่วยในการพยุง นะครับ ได้ เอา เราจะประกอบใหม่ก็ได้ เริ่มแล้วครับทีมนี้กำลังประกอบ นะครับกองฟางของตัวเอง นะครับให้สูงที่สุด อันนี้ผลงานของทีม B อันนี้ทีม B นะครับ ทีม B ก็จะมีไม้เป็น ไม้กวาดทางมะพร้าวเก่านะครับเอามาเสียบไว้กับเข่ง เอาละนะครับใครจะ มันสมองดีกว่ากัน ระวังล้มนะครับกติกากลุ่มไหนล้มแพ้ทันทีนะครับ กลุ่มไหนตะกร้าล้มแพ้ทันทีนะครับ ตะกร้าไหนสูงที่สุด ตะกร้า A ตะกร้าไหนสูงที่สอง ตะกร้า B นะครับสูงที่สองอ้าวไม่เป็นไรเอาปรบมือให้กับทั้งสองทีมด้วย